วัฒนธรรมนำ
เรียนรู้วัฒนธรรมสู่การพัฒนาในรายการสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายพบประชาชนโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สืบทอดมายาวไกลเป็นเกียรติเป็นสี
วัฒนธรรมไทยเราต้องเก็บรักษา ให้ยั่งยืน
ครับมาถึงช่วงของสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายพบประชาชนวันนี้เรายังอยู่กับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นในห้องส่งนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะพอดีมีท่านผู้ฟังติงมาว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ พี่ตุ๊กประภาราชรีราชูกรีนี่เสียงแตกก็เลยแบบโอ้โหใกล้ชิดคุณออสมากพูดใกล้ใหม่เกินไปตอนนี้ไกลประมาณหนึ่งคืบพอพอได้นะ
แต่แต่เบาไปนิดนึงนะครับขยับเข้าอีกนิดนึง
อ๋อขยับขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
อ่าครับผมครับโอเค
เบาไปนิดนึงตอนนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
อ่าครับใช่ครับ
วันนี้กำลังโอเคใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเอ่อเดิมเราจะ leave off คราวที่แล้วไว้ว่าเราจะมาพูดเรื่องธนาคารพระพุทธศาสนาเผอิญท่านชยาพรหมาเนี่ยแล้วก็ท่าน ท่านรองประธานที่ชื่อเอ่ออีกท่านที่มาจากเป็นสสจาก สกลนครนะนะ
ครับ
ท่านก็ อยากให้สต็อปไปนิดนึงก่อนท่านกำลังสรุปออกมาว่ามันเป็นอย่างไรอย่างไรแล้วเราถึงจะเอาเนื้อหาจากการสรุปคือมันจบจบเอ่อการประชุมไปหมดละ
ครับ
สรุปแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยสี่สิบประมาณเกือบหกสิบข้อนะที่เรา หารือกันโอ้ทำงานมาเนิ่นนานเลยเหนื่อยยากลำบากก็
ครับ
เพิ่งจะเต้นเพิ่งจะให้เปิดเผยว่ามีการจัดตั้งธนาคารพุทธศาสนาใช่ไหมก็มีทุกฝ่ายเข้ามาหมดไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงบประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
หน่วยงานราชการแล้วก็กฤษฎีกาก็มาประชุมแล้วก็แก้ไขไปข้อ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 เสร็จเรียบร้อยละตอนนี้ก็รอแต่ส่งเข้าไปผ่าน
ครับ
การโหวตใน สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่ เอ่อวุฒิสภาแล้วก็น่าจะผ่านนะฮะคราวนี้
ครับ
เอ่อประเด็นก็คือว่า อันก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวให้ เอ่อโฆษกตุ๊ก <laughs> รอก่อน
ครับ
ก็เดี๋ยวเจ้านายสั่งมาเดี๋ยวโดนดุ
อ่าฮะ
นะคะก็เลยเอาไว้ก่อนนะคะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องข่าวเด่นข่าวดังในวันนี้นะคะเอ่อมันมีพอดีพี่ใส่เข้ามาในไลน์ละ
ครับ ครับ
อ่าคุณออสเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ก็ได้เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่ สวยงามสง่างามมาก
ใช่ใช่ก่อนอื่นเนี่ยพี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังคราวที่แล้วคราวนู้นน่ะเราเล่าให้ฟังถึงตอนสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองสวรรคตนะคะก็มีพิธีใหญ่โตไปเรียบร้อยละแต่มันมีเกร็ดมาเล่า
ครับผม
จำได้ไหมคะรัชกาลที่ เก้าที่รักยิ่งของเราเนี่ยตอนที่ เฉลิมฉลองครบรอบหกสิบปีของราช
ครับ
ก็จะมี พระกษัตริย์ทั้งหมดเลยประเทศในโลกนี้มาชุมนุมกันที่ประเทศไทยเนาะพระบรมราชินีนาถ อลิซาเบธที่สองก็ส่งเจ้าฟ้าชายองค์ที่สองมาไม่ไม่ใช่เจ้าฟ้าชายชาลส์ เจ้าฟ้าชายเลยเนาะส่งมาแล้วก็รูปเนี่ย พอเราเข้าไปในล็อบบี้โรงแรมรอยัลแม่โขงคุณแม่สุดาท่านก็หัวดีเนาะท่านอดีตประธานสภาเนี่ยท่านก็เอาป้ายเนี่ยที่เป็นรูปมันยาวๆ
ครับ
ที่ที่บนล็อบบี้ชั้นสองคือล็อบบี้พี่นี่สูงมากมันประมาณสิบสามเมตรนะ
ครับ ครับ
เมตรที่สิบสองถึงสิบสามก็มียาวๆแผ่นก็จะเป็นรูปพระราชวงศ์ทั้งหมดดูงดงามมากเลยก็ สวรรคตและสิ้นพระชนม์ไปเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่า ในในตรงนั้นก็อันนั้นคือหกสิบปี
ครับ
คุณออสจะเชื่อไหมคะว่า พระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเกิด สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
อืม
พระเจ้าอยู่หัวเราเกิด สิบสามธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่พระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยทั้งสององค์ ทรงเหมือนกันคือไม่มีแววที่จะได้เป็นกษัตริย์เลย
อืม
รัชกาลที่เก้าเราก็เป็นพระเจ้า พระอนุชาธิราช อ่าอ่าอลิซาเบธที่สองเนี่ยควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยก็เป็นลูกของน้องชาย
ครับ
ซึ่งพี่ชายสละราชบัลลังก์ เป็นลูกพระเจ้าจอร์จที่หก
ครับ
ก็ได้ขึ้นมาและจริงๆเป็นลูกสาวแต่ว่าราชวงศ์อังกฤษเนี่ยแก้กฎมนเทียนมารไว้ตั้งแต่สมัยโอ้เนิ่นนานมาละ นะคะก็ครองราชย์ได้ แต่มันมีเกร็ดเล่าใครเคยนับบ้างไหมพี่ก็มานั่งนับนะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเคยเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดทำสถิติคือเจ็ดสิบปีหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัน แต่มีคนแซงละ พระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง สวรรคต ท่านครองราชย์มาเจ็ดสิบปีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวัน
ครับ
<laughs> กินกินแบบชนะไปหนึ่งวัน ตั้งแต่ที่ท่านที่พี่เล่าให้ฟังเกร็ดนะว่าท่านจับมือ shake hand กับนายกรัฐมนตรีอังกฤษผู้หญิง ได้สองวัน ที่ท่านมีเลือดออกที่มือเห็นไหมท่านถือไม้เท้าอ่ะที่พระหัตถ์เนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะเป็นเลือดแตกแล้วล่ะ เนาะมันเป็นไซเนจอะไรบางอย่าง
อืม
เนี่ยชนะไปหนึ่งวันแต่ท่านเกิดก่อน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราหนึ่งปี ใครจะรู้บ้างว่ารัชกาลที่เก้าเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะท่านเกิดเป็นฝรั่ง อ่าคุณออสสงสัยไหม
ก็ก็สงสัยแล้ว
เอ่อคืออย่างนี้พี่จะขออนุญาตเล่าอ่า พระราชประวัตินิดเล็กน้อยนะคะรัชกาลที่เก้าเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วมันมันขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะเรียกว่าทรงเสกสมรสนะคะกับ ลูกสาวเจ้าจอมมารดาเปี่ยมมีสวยๆสามคนเลยสามองค์คือสุนันทาพระนางเจ้าสุนันทากุมารีพระนางเจ้าสวภาผงศรีเอ้ยพระนางเจ้าสว่างวัฒนาแล้วคนสุดท้ายชื่อคือไม่ใหญ่ไม่กลางไม่เล็ก
อืม
สุนันทากุมารีสว่างวัฒนาและสวภาผ่องศรี สุนันทากุมารีก็คือพระนางเรือล่ม ที่มีสุนันทาไหลที่โรงเรียนราชินี นี่เสียงมันแตกไปใกล้ไปป่ะคะ
ครับพอดีแล้วครับพอดีแล้วครับ
พอดีแล้วนะ <coughs> คนที่สองชื่อ <coughs> สว่างวัฒนาทุกองค์เนี่ยจะมีตึกอยู่ที่โรงเรียนพี่นะพี่เป็นราชินีรุ่นเจ็ดเอ็ดรุ่นรุ่นพระองค์สมเนี่ย
ครับ
นะ ท่านสุนันทากุมารีเราก็มี cemetery เขาเรียกว่าเป็นตึกที่ระลึกใช่ไหม ตึกสุนันทาลัย องค์ที่สองชื่อสว่างวัฒนาก็มีลูกคนโตชื่อเจ้าฟ้ามหาวชิโรนหิต นะเป็นเจ้าฟ้ามกุฎราชกุมารองค์แรกของประเทศไทยไปต่อก่อนเขาจะให้พระอนุชาธิราชมันต้องรบกับพม่าไงก็ตั้งตั้งลูกก็จะไม่ทันอะไรเงี้ยก็เจ้าฟ้ามหาวชิโรนหิตน้องเจ้าฟ้ามหาวชิโรนหิตก็คือ พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชพิกรมวิกรมพระบรมราชชนกนี่แหละซึ่งเป็นพ่อพระเจ้าอยู่หัวพระพระพี่นางนะคะเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและเก้าถูกไหมคะนี่สายสองนะคะสายสามก็คือพระนางเจ้าเอ่อสวภาผ่องศรี ซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีที่เป็นราชินีนาถองค์แรกของประเทศไทยองค์ที่สองคือพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนาถะแปลว่าผู้เป็นใหญ่คือครองแผ่นดินแทนรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อันนี้ รัชกาล พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีซึ่งเป็นตัวย่อของเรียนราชินีนักเรียนใช้คำว่าสผเนี่ยจริงๆท่านไม่มีมีลูกคนโตเป็น พูดภาษาชาวบ้านแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าโคคอนจะงง <coughs> นะคะ
ครับ
เป็นรัชกาลที่หกนะ
อืม
คนแรกก็คือเจ้าฟ้าสิริราช <coughs> ซึ่งมาเป็นชื่อโรงพยาบาล มันก็ทำให้ทุกคนพระเจ้าฟ้าสิริราชเนี่ยสิ้นพระชนม์ตั้งแต่อายุประมาณสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยเขาก็เลยรวบรวมเอาเงินทั้งหมดเนี่ยของพระราชวงศ์มาตั้งโรงพยาบาลศิริราช ท่านก็ให้ทุนแพทย์ ก็มีแพทย์ไปเรียนที่เยอรมันที่ไหนกลับมานะคะคราวนี้ ทางพระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็คือองค์ที่สองที่เป็นที่เป็นย่าของในหลวงเนี่ยก็ให้ทุนพยาบาล นักเรียนพยาบาลรุ่นแรกมีสองคนที่ได้ทุน ก็คือสมเด็จย่าเรานี่แหละ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนี่แหละนะคะก็เลยว่าท่านก็มีเชื้อสายสามัญชนนะมาท่านก็ไปพบรักกันที่ที่แมสซาชูเซตส์ อ้าวเข้าเรื่องละเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องว่าที่พี่ส่งลงไปว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ประเทศไทยแพงที่สุดในโลก
ครับ ครับ
ไม่ได้อยู่ประเทศไทย ตอนนี้อยู่ที่แมสซาชูเซตส์
สหรัฐ
สหรัฐอเมริกาอ่าคราวนี้
ครับ
พอพบรักกันเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าท่านได้ทุน นั่งเรือไปไปสองคนเพื่อนกัน ท่านเป็นเด็กสตรีวิทย์นะคะก็ชิงทุนได้ตอนนั้นท่านอายุสิบหกเองนะเรียนเร็วมากเลยไปเรียนนักเรียนพยาบาลที่แมสซาชูเซตส์ ที่เอ่อที่เอ่อ มหาวิทยาลัยเอ่อ อะไรเนาะเอ่อที่นั่นน่ะนะคะก็ก็ทำให้คือถามว่า ไปเกี่ยวกับเจ้าฟ้ามหิตลาธิเบศรยังไงท่านเนี่ยเรียนทหารเรือ ทหารเรืออยู่ที่อังกฤษ อ้าวแล้วนักเรียนรุ่นแรกไปอาจจะมีรุ่นสองรุ่นแรกอาจจะรับได้แต่รุ่นแรกไปใครรับอ่ะ นะก็มี คำสั่งของเสด็จแม่เนี่ยว่าเออไปรับเขาหน่อยอะไรเงี้ยท่านก็นั่งเรือจากอังกฤษของอังกฤษเนี่ยข้ามสมุทรมหาสมุทรแอตแลนติกไปแมสซาชูเซตส์ แมสซาชูเซตส์เนี่ยคือเดิมเนี่ย ถามว่าอเมริกาเกิดมาได้ไงขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยมันจะมีพวกที่แบบ เอ่อเหมือนกับกบฏหรืออะไรที่ไม่ชอบราชวงศ์หรืออาจจะมีข้อขัดแย้งกับรัฐบาลอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เดินทาง เขาถึงเป็นนิวโฮปไง ทำไมถึงเป็นเทพีเสรีภาพถือคบเพลิงนั่นคือฝรั่งเศสให้ไปนะเป็นเป็นหน้าคนปั้นเนี่ยเอา หุ่นหุ่นหุ่นแม่ยายหน้าเมีย ปั้นถือคบเพลิงเป็นนิวโฮปคนก็ล่องเรือไปทำไมต้องไปหมกเกาะแมนฮัตตัน
ครับ
มันเหมือนกับคนจีนทำไมถึงต้องมาที่ปากพนัง อยากรู้ไหมคะแต่ก่อนไปโดยอะไรเรือใบลมหมด
อืม
ลมมันหมดตรงนั้นพอดี
ครับ <chuckles>
<laughs> นะคะที่เป็นเจ้าแม่ไอติมเนี่ยที่คนไทย
อ่า ก็ไปด้วยความจำใจที่ลมหมด <chuckles>
ชอบกัน <coughs> ไม่ได้ความจำใจ ก็คือพวกที่แบบต่อต้านแล้วก็ไม่ไม่อยู่ก็ไปนิวโฮปไปที่นั่น เพราะนั้นหกรัฐแรก ที่ต่อต้านอังกฤษแล้วโดย เขาเรียกว่าภาษีชาอังกฤษก็จะเอาชาส่งไปขายแล้วก็ต้องซื้อในราคาแพงเขาก็เอาชาเททิ้งน้ำที่บอสตันแล้วก็แมสซาชูเซตส์อะไรแถวนั้นน่ะหกรัฐก็ต่อต้านอังกฤษทำให้ปลดแอกจากอังกฤษได้กลายเป็นอเมริกันนะจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเศสช่วยเยอะมากแต่เนื่องจากตอนนั้นโหวตกัน จะใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสดีเพื่อเกิดภาษาอังกฤษโหวตชนะแต่จริงๆไม่ใช่อเมริกาเป็นพวกของอังกฤษยังไม่ใช่ก็คือถูกถูกไปจากอังกฤษ
ครับ
แล้วก็เหมือนออสเตรเลียที่เขาเอานักโทษไปทิ้งอ่ะเหมือนเกาะตะรุเตาอ่ะ
อ่า
มาจากนักโทษนะก็คือ
ครับ
ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนมันเป็นเกาะไง <coughs> คราวนี้กลับมาถึงเรื่องนี้ <coughs> มันก็มีมหาวิทยาลัยที่ชื่อฮาร์วาร์ดเกิดขึ้น เป็นมหาวิทยาลัยที่ สมเด็จย่าเนี่ยไปเรียนท่านเก่งมากนะท่านก็ไปที่แมสซาชูเซตส์ ก็เป็นรัฐแมสซาชูเซตส์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็พบรักกันท่านก็กลับแต่งงานกลับมาพอนี้ ทรง เจ้าฟ้ามหิตลาเนี่ย พระบรมชนกก็สนใจเรื่องการแพทย์ละท่านก็เรียนจบเรียนจบทหารเรือก่อนนะก็กลับมาเรียนด้านแพทย์ที่ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยฮาร์วาร์ดที่ถือเป็น top ไฟว์ ของอเมริกันนะ ของของของโลกก็ว่าได้อเมริกา top ไฟว์ ก็จะมีคอร์เนลด้วยเป็นอันดับที่ห้าที่พี่จบไปนี่แหละนะคะก็เรียนยากพอสมควรทีนี้กลับมาเมืองไทยตอนนั้นมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายเนาะคุณแม่สุดากับ เนี่ยก็เกิดปีสองสี่เจ็ดห้านะ สมเด็จพระราชินีนาถสิริกิติ์ปีเดียวกันเลยสองสี่เจ็ดห้าเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างมหาศาลคณะราษฎรมายึดจริงแล้ววันนั้นเนี่ย มันมีเรื่องเล่าว่ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านมีเรือรบมีทุกอย่างอยู่ในมือเนี่ยนะอยู่ที่หัวหิน ท่านจะสั่งบัญชาการจัดการหมดก็ได้แต่ท่านไม่ต้องการให้เกิดการนองเลือดประเทศไทยท่านรักประเทศไทยท่านยอมสละไปดีกว่า ที่ท่านบอกว่าท่านสละอำนาจท่านให้ประชาชนไม่ได้คนในคนหนึ่งนะ
ครับ
นะคะคราวนี้พอเสร็จแล้วปั๊บ รัชกาล ทางเจ้าฟ้ามหิตราธิเบศรก็ไม่ยังไม่อยากอยู่ประเทศไทยหรอกมีลูกท่านมีลูกสามคน นะ คนแรก <coughs> คือคนแรกคือ พระพี่นางพระพี่นางเกิดที่ไหนรู้ไหม เกิดที่โลซานสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็รัชกาลที่แปดเกิดที่เยอรมัน รัชกาลที่เก้าเกิดที่อเมริกาลูกเกิดต่างประเทศหมดเลย <coughs> ลูกเกิดต่างประเทศหมดเลย <coughs> รัชกาลที่เก้า เกิดที่โรงพยาบาล Mount Auburn Auburn พี่ก็จบมหาวิทยาลัยที่ชื่อ Auburn University Auburn แปลว่าสีแดงอมน้ำตาลเหมือนสีผมสาวๆไทยปัจจุบันที่ชอบทำกันนี่แหละ
ครับ
แดงอมน้ำตาล ก็อยู่ในเป็นโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มันเหมือนกับมหาวิทยาลัยก็ต้องมีโรงพยาบาลของตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนเอ่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีโรงพยาบาลศรีนครินทร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดที่นั่นเพราะฉะนั้นการเกิดที่นั่นท่านได้สัญชาติอเมริกันโดยการเกิด
อืมครับ
อืมทันทีเลยพี่เนี่ยเคยรอบที่แล้วประมาณสี่ห้าปีก่อนเนี่ย ลูกชายพาไปเที่ยวอเมริกาก็ไปกับสามแม่ลูกเลยพี่ก็ตามไปคอร์เนลแล้วก็มาที่ฮาร์วาร์ดเขามีเรื่องเล่าว่า พระเทพสมเด็จพระเทพรัตน์เราเนี่ย ไปที่ ที่ สี่แยกแห่งหนึ่งเขาเรียก square สี่แยกนี้เรียกว่า square นะไปสร้างนะเสด็จไปสร้าง อนุสาวรีย์ที่ชื่อว่า เอ่อ King Square พี่ก็อยากอยากไปดูนะเดินหาจนขาขวิดปรากฏว่าเป็นเสาเนี่ยคือท่านมหัศจรรย์มากเลยสี่แยกนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีใครน่าจะไปสร้างแท่งอะไรได้ พระเทพท่านก็ ทรงพระปรีชาจริงๆนะยอมรับเลยไปสร้างแท่งมาแท่งหนึ่งแล้วก็เขียนมันไม่ไม่ไม่ใหญ่นะคือเมือง เมืองเอ่อ มันเป็นเมืองไม่ใหญ่นะเป็นเมืองมหาลัยที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยก็จะเป็นแท่งขึ้นมาแล้วก็จารึกป้ายพี่ก็ไปถ่ายกันมาสามแม่ลูกว่า พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ทรงพระราชสมภพที่นี่ อ่ากลับมาถึงเรื่องเล่าเราอีกเจ็ดนาทีจะหมดละที่พี่ส่งเข้าไปเนี่ย เรามองว่าเมืองไทยเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอ่าที่เป็นเอ่อ สัญลักษณ์ของพุทธศาสนาใช่ไหมคะตอนนี้เขาเรียกป่าล้อมเมืองละตอนที่พี่ไปอยู่ที่ เอ่อตอนที่ สักสี่ห้าปีก่อนที่เพื่อนพี่เป็นเอกอัครราชทูตที่ อิตาลีก็เอาเอาอิตาลีไปเป็นศาสนาประจำชาติ ของอิตาลีไปละแล้วก็ลูกสาวพี่ไปเรียน เอ เอฟ เอส โปรตุเกสก็เป็นไปละตอนนี้ฝรั่งเศสก็รับละ ถูกไหมคะตอนนี้ที่อเมริกาใช่แล้วอ๋อน้องเคยดูคลิปหรือยังที่ ประธานาธิบดีอินเดียประกาศให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
อืมก็
ดดูยังคะ
ยังนะยัง
เดี๋ยวคราวหน้าพี่มาพูด
ครับ
เนาะ
ครับ
คราวนี้อันเนี้ยมีการเกิดขึ้นในการตั้งที่แมสซาชูเซตส์นะคะลองไปดูใน ในแมสซาชูเซตส์ก็คือ ก็คือรัฐที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา King of the King เนี่ยไง พี่เปิดนิดนึงนะมะ
ครับ
มันเป็นภาษาเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบไร่ วัดไทยสร้างโดยบริษัทฝรั่งถวายรัชกาลที่เก้าในรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งเป็นรัฐแรกที่เราเทอเมริกันเทชาทิ้งเพื่อที่จะปลดแอกจากอังกฤษนะ ใช้งบประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านใหญ่ที่สุดในโลก ศาสนาพุทธคงอยู่ในโลกอีกนานเขาบอกอย่างนี้ เนาะพี่จะขออนุญาตเปิดให้ฟังนิดนึงว่าฝรั่งพูดยังไงเป็นเหมือน กับ
I think one of the things I experienced
ครับ
in this project is how personal a project can be for somebody.
It was more than bricks and mortar. It meant a lot to a lot of people. So uh, that was very satisfying.
This project was a, a temple. A lot of different things that we usually don't see on a building. Imported artwork, high-end finishes, jetty that goes up a hundred feet off the roof. Great thing for our self-perform guys. They got to work on a building that will they'll never see again in the world.
Uh, lots of people are.
เอาล่ะอ่าพอหอมปากหอมคอนะคะ
ครับ
ก็คือมี คนไทยในสหรัฐอเมริกา คือเหมือนกับคนไทยเหมือนสามีพี่ไปนี่แหละสมัยนู้นน่ะก็จบจุฬาปั๊บก็ไปอเมริกาเลยเพราะว่าอ่ามันมีที่พี่เล่าให้ฟังเราที่แล้วไงคะว่าอ่ามันมีสงครามเวียดนามแล้วเขาก็เกณฑ์ทหาร มาจากหมอและพยาบาลเยอะมากเลยก็ขาดหมอขาดพยาบาลหมอไทยก็ไปตรงนั้นหมดเลยหมอไทยพยาบาลไทยก็ไปได้สัญชาติรวมทั้งหนึ่งในนั้นก็เป็นสามีพี่นะคะคุณหมออนันตชัยจิยาศักดิ์ก็ไปด้วยแต่อันเนี้ยคนไทยทั้งหมดก็รวมกันรวมเงินกัน สร้างอยู่ สองร้อยห้าสิบไร่ถือว่าเป็นเนื้อที่ที่ใหญ่มากนะ
ครับ
ที่อเมริกาเพราะว่ามันน่าจะที่ดินแพงอยู่แมสซาชูเซตส์ก็ถือเป็นรัฐที่ ที่ดินแพงที่สุดเกือบจะที่สุดในอเมริกาที่แพงที่สุดก็คือซานฟรานซิสโกที่ Bay Area ที่ริมริมทะเลสาบแต่ชายหาดอะไรเงี้ย สองพันห้าร้อย ล้านบาทเพราะฉะนั้นลักษณะการสร้างก็จะเหมือนกับจักรีมหาปราสาทเลยนะลักษณะเดียวกันแต่ทำเป็นวัดเหมือนพระรามเก้าคือเอาไงแบบง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงสวดไหมคะเพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าดีใจที่ เอ่อตอนเนี้ย วัดไทยต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยในโลกนี้พี่สองวันก่อนนะพี่พระสอนพาพี่ไปดูหล่อพระตอนนี้พี่ทำหล่อคือหล่อเอ่อ แปดสิบนิ้วคือสองเมตรสูงสองเมตรห้าสิบเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองหนักหนึ่งตันตอนนี้พี่หล่อละ ก็ฝากสาธุชนทั้งหลาย สาธุชนทั้งหลายในจังหวัดหนองคายเนี่ยอนุโมทนาสาธุให้พี่ด้วยนะคะโดยพี่ตุ๊กและก็ตระกูลชูกลิ่นวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของคุณแม่ดรสุดาชูกลิ่นก็อยากให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานไปเท่ากับอายุคุณยายทวดคุณยายเสงี่ยมในอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีพี่จะส่งไปวัดไทยอิบารากิค่ะ เหตุผลที่ต้องไปหล่อชลบุรีเพราะว่ามันจะต้องลงเรือที่ศรีราชา
อืมครับ
อ๋อถ้าไปหล่อที่นครปฐมไกลมากก็น่าจะไปไม่ไหวหนึ่งตัน
ครับ
ตอนนี้พระนะท่าน หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสของวัดไทยอิบารากิเนี่ยท่านจะมาเจอกับพี่วันที่สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบไปอินเดียก็จะมาดูว่าจะเราจะขนยังไงก็จะมาดูที่หนองคายนี่แหละเพื่อจะมาดูที่ตั้งมันจะเป็นวัดคู่แฝดเนาะ วัดไทยอิบารากิกับวัดชูกลิ่นสัทธารามที่ตรงหลังมอขอก็จะมาเชื่อมกัน หลังออกพรรษาท่านเดินทางได้วันที่ยี่สิบท่านไปอินเดียค่ะ ค่ะอันนี้ก็เอ่อน่าจะ อีกหนึ่งนาทีไม่จบเรื่องเล่าเผื่อมีคำถามอะไร
ครับ ได้นะ ครับ ก็ก็ยังไม่มีนะ จะได้เราต่อนะ
ค่ะ
กำลังฟังสนุกกันนะ เชิญครับ
ค่ะพี่ก็สร้างองค์ที่สองละ องค์ที่สองเนี่ยเอ่อถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาจะเสนอพื้นที่อยากให้เป็นวัดปฏิบัติจริงๆเมื่อวานก็ไปวัดป่าสร้างพร้าวท่านก็บอกว่ามีกฐินละเราจะสร้างกฐินให้ด้วยพอดีคุณยายเสงี่ยมโคจรัตน้องสาวเจ้าจอมนี่ท่านมาขอพี่ก็เลย จะทำให้ท่านรวมทั้งให้พระหนึ่งองค์ ก็เป็นทองเหลืองนะหนักหนึ่งตัน
อืมครับ
หนึ่งพันกิโล
ครับ
เอ่อหน้าตักกว้างสองเมตร คือแปดสิบแปดนิ้วแล้วก็สูงสองเมตรห้าสิบค่ะก็หล่อไว้แล้วตอนนี้ก็สามองค์นะคะ
ครับ
<laughs> โอนเงินเป็นประจำแล้วก็หล่อ ก็เป็นทองเหลืองขัดสวยมากแต่พี่ส่งให้ดู
ครับ
ก็ยังไงก็มีถ่ายทอดรายการนี้ไป วิทยุพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
คราวนี้มีเรื่องหนึ่งที่จะคุยกับเรื่องวิทยุพุทธศาสนาก็คืออยากให้วิทยุพุทธศาสนาเนี่ยรวมตัวกันนิดนึงท่านทราบไหมว่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กสทช.จะยุบท่านหมดแล้วจะยุบ ความความถี่ของการส่งกำลังเนี่ยให้ลดลงลดลงจึงจนไปไหนไม่ได้จริงๆอันเนี้ยมันเป็นสิทธิเสรีภาพของเราเนาะเราก็ควรจะรวมกันอพอดีพี่กับ ท่านเลขาธิการ มูลนิธิ เลขาธิการสมาคมพัฒนาสื่อสารมวลชนนะก็ชื่อท่านราเชนอยู่ใน อยู่ในกรรมาธิการพุทธศาสนาด้วยกันก็จะช่วยร่วมมือกันนะนี่โฆษณาไว้เลยว่าเราต้องให้พุทธศาสนาเนี่ยมีโอกาสที่จะกระจายเสียงนะคะศาสนาอื่นก็จะกระจายได้เนาะจะมายุบเราทำไมก็ยังไม่เข้าใจยังไงก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดด้วยนะคะค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับ ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะลาไปก่อนค่ะ
ครับ ครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับผมนะวันนี้หมดเวลาพอดีนะครับก็คงสัปดาห์หน้าพฤหัสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ